ฉันขอมอบมงกุฎนี้ให้กับเจ้าหญิงโมคนสวย ก้มมาเลยเดี๋ยวฉันจะใส่มงกุฎให้ นี่คือมงกุฎ ที่สวยมาก และต่อไปไอ้สีนวลคนสวย ก้มมาเลยเดี๋ยวฉันจะใส่มงกุฎให้ ปึ๊บ หันให้คนที่ดู หน่อยสิ ขอบคุณนะที่เลือกโหวตพวกเราน่ะ งั้นฉันขอไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมงกุฎมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะถ้ายังไม่อยากตายตอนเนี้ย แล้วนี้แล้ว เนี่ยเอามงกุฎมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะถ้ายังไม่อยากตายอ่ะเพราะว่าฉันปิดทางหมดแล้ว เอาไงดีเนี่ยนี่แน่ ไม่ใช่ เรา พวกเราสามารถช่วยเจ้าหญิงแสนสวยอย่างโมกับสีนวลเลยนะ ใช่แป๊บรีบไปกัน ฝากไว้ก่อนเถอะ